คุณบุญทันนะคะ จากสุพรรณบุรีค่ะ สวัสดีคุณบุญทันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ถามเรื่องอะไรคะ
เออ แบบแฟนเสียชีวิตไปนะคะ ทีนี้อยากจะถามว่า เนี่ยตอนนี้มันเข้าเจ็ดเดือนแล้วนะคะ แบบว่าเงินไอ้สิบห้าเท่านะว่าเขาจะออกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเห็นว่านานแล้วค่ะ
สิบห้าเท่าจากไหนคะ
อืม
จากไอ้กรมปากเกร็ดค่ะ
สามี
กรมปักกรมปักเกร็ด
สามีทำงานอะไรอะครับ
ชลประทานเหรอคะ
ทำงานไอ้ลูกจ้างประจำค่ะ
ที่ไหนคะ
ที่สำชุกค่ะ
ชลประทานเหรอ
กรมชลประทานหรือเปล่าคะ
มันไอ้มันชนประธานนั่นแหละค่ะแต่ว่าเขาแบบว่าเป็นไอ้แบบแผนกไอ้ลูกจ้างประจำนะคะ
หน่วย
ของชลประทานใช่ไหมที่สามชุกอ่ะเขาทำหน้าที่อะไรอ่ะทำหน้าที่อะไร
ค่ะ ไอ้รับจ้างไอ้นั่นทั่วไปค่ะไอ้ทำงานทั่วไปอยู่ในกรมอะค่ะ
ตำแหน่งลูกจ้างประจำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมเขาเสียชีวิตไปเนาะ
แล้วก็จะเสียชีวิตแล้วจะต้องได้เงิน สิบห้า
สิบห้าเท่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เท่า
ค่ะ
เราเชิญท่านทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีกรมชลประทานเพื่อมาให้ข้อมูลตรงนี้นะครับท่านรองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ถนอมครับแล้วก็คุณบุญธรรมใช่ไหมฮะพี่บุญธรรมใช่ไหมฮะ
เอค่ะ
บุญทันบุญทันบอกว่า
ค่ะคุณบุญทันค่ะ
ครับครับผมครับครับ
สามีเป็นลูกจ้างของ
ครับผม
ชลประทานอยู่ที่สามชุกและเสียชีวิตไปเจ็ดเดือนแล้วนะครับถามว่าลูกจ้างที่เสียชีวิตเขาจะได้สวัสดิการอะไรบ้างอะครับท่านครับ
ก็จะมีเงินบำเหน็จนะครับพี่ถนอมครับอันนี้เดี๋ยวไงก็จะผมรับเรื่องไว้จะตรวจสอบและเร่งรัดให้ครับถ้าเป็นนะครับ
ครับ
ครับผม
อืมบำเหน็จที่บอกว่าสิบห้าเท่านี้เหรอครับท่านฮะ
อันนี้ต้องดูรายละเอียดนะครับจะมีคือบำเหน็จตกทอดให้กับทางทายาทนะครับบางครั้งอาจจะเนื่องจากอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับอาจจะมีเรื่องเอกสารหรือเรื่องทายาทที่จะรับบำเหน็จจากจากผู้ที่เสียชีวิตนะครับตรงนี้ครับ ยังไงผมจะรับเรื่องไว้จะเร่งรัดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางกองการเงินนะครับ
ครับ
และบัญชีและไม่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเรื่องของเอ่องานบุคลากรด้วยนะครับ
ครับ เอ่อพี่บุญทาน
ค่ะ
สบายใจขึ้นยางล่ะ
สบายใจแล้วค่ะ
อื
ครับ
มได้เท่าไหร่ได้สิบห้าเท่าเนี่ยขอสักเท่าหนึ่งนะ
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวท่านทวีศักดิ์จะตรวจสอบให้นะครับแล้วสา
ค่ะ
ครับ
มีชื่ออะไรอ่ะสามีน่ะ
นายต้มนึกมะลิทองค่ะ
สมนึกมะลิทอง
ค่ะ
อืมนะครับทำงานอยู่ที่ชลประทานที่สามชุกนะได้ได้ได้เดี๋ยวท่านทวี
ค่ะ
ที่สุพรรณบุรีนะครับ
ศักดิ์จะตรวจสอบให้ สุพรรณบุรีครับท่านครับ
ครับผมครับ
นะก็
ผมเคยเป็นผอ.อยู่ที่นี่มาก่อนนะ
อ๋อ
ครับครับหลายปีแล้วครับ
ท่านทวีศักดิ์นี่ไปมาทั่วประเทศแล้วอ่ะท่านน่ะ
อืม
ครับผมครับ
สามารถมองภาพเหตุการณ์เห็นได้หมดนะคลองไหนถนนไหนประตูน้ำไหนเรื่องระบบชลประทานนี่ท่านทวีศักดิ์สามารถจะมองเห็นภาพได้หมดเลยนะครับ
ใช่เห็น
ขอบคุณท่านทวีศักดิ์นะครับท่านครับที่สละเวลามารับความทุกข์ของชาวบ้านเนาะขอบพระคุณท่านมากครับที่ท่านมี
ครับครับยินยินดีครับครับผม ครับผม
น้ำใจบริการประชาชนสวัสดีครับพี่บุญทันด้วยนะ